สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาบอกถึงวิธีการที่ว่าทำยังไงเอ๊ะให้เราแบบ ดูรู้มากขึ้นหรือดูเป็นผู้ที่มีความรู้มากขึ้น เป็น professional มากขึ้นยิ่ง ช่วงนี้เราก็คิดว่าเราเนี่ยอายุก็ 17แล้วใช่ไหมแล้วก็ เราก็จะต้องแบบมีพัฒนาการทางด้านการคิดการใช้เหตุผลและตรรกะของเราก็จะต้องเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราทำยังไงเราถึงจะต้องมีความรู้ไงอ่ะข้อหนึ่งเลยก็คืออยากมีความรู้ก็ต้องหาความรู้สิ การที่เราจะรู้เรื่องอะไรก็ตามเราอะรู้อยู่แล้วนะจริงๆอะว่าเรารู้หรือเราไม่รู้เรื่องอะไร แต่เราไม่ค่อยที่จะแสวงหาที่จะทำมันใช่ไหมว่าเราไม่รู้อะไรเอ๊ะเราไม่รู้ก็หาสิแต่บางคนอะส่วนมากอะคือรอว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้ไม่แสวงหาอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ก็หาความรู้เลยสิ สองถ้ารู้แล้วอ่านแล้วก็บอกต่อส่งต่อให้กับผู้อื่น อาจจะเป็นแบบการเขียน passage ส่งบอกคนอื่น หรือว่าการพูดลง วิดีโอต่างๆ หรือว่าการเขียนลงในสมุดทำเป็นไดอารี่ก็ได้เธอหรือว่าฝึกเขียนแบบประมาณว่าถอดบทเรียนในชีวิตประจำวันเหมือนเราช่วงนี้ก็จะทำลง IG ทุกวันทุกวันทุกวันเขียนว่าเออวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้เราจะได้แบบ มีการ recheck ตัวเองว่าเราอยู่ในระดับของขนาดไหนอะไรประมาณนี้ สาม หนึ่งสองก็หนึ่งก็คือ ทำไอมีหาความรู้สองก็คือบอกต่อ สามก็คือ ฟัง การที่คุณจะเป็นคนที่มีความรู้ได้เยอะๆคุณต้องฝึกฟังฟังผู้อื่นด้วย อาจจะเป็นการในเรื่องของการฟังมุมมองหรือทัศนคติต่างๆของเขาว่า เอ๊ะ คนนี้เขาคิดยังไงนะเขาคิดตรงกับเราหรือเปล่า แล้วเพราะเหตุผลอะไรเขาถึงได้คิดต่างจากเรา แต่การที่เรามีผู้ที่คิดต่างจากเราเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติ และธรรมดาเป็นอย่างมากขนาดเรายังคิดไม่เหมือนเขาเลย แล้วจะให้เขาคิดเหมือนเราได้ยังไง อันนี้คือเรื่องจริง แล้วข้อที่สี่ก็คือ เราจะต้องไม่แคร์สิ่งใด ๆ ที่ทำให้เราแบบเป็น negative จนเกินไป อาจจะทำให้แบบ อะไรเขาเรียกว่าเราซึมซับความรู้ที่แบบ ไม่น่าจะแบบรู้แล้วไม่เป็นมงคลเออเอาง่ายๆก็คือไม่ถึงกับว่าไม่เป็นมงคลขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเอาเรียนรู้เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ก็ดีเหมือนกันอ่ะอันนี้คือสี่อย่างเนี่ยถ้าอยากมีความรู้เพิ่มขึ้นเราถามว่าเรารู้เพิ่มขึ้นไปไม่ได้รู้เพิ่มขึ้นนะรู้มากขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าตัวเองอะมีความรู้ที่เพิ่มขึ้นอะ ไม่มากแต่ก็ คือน้อยอะเออเอาพูดเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามอะไม่จำเป็นต้องแบบ ทีเดียวหมดเลยแต่ว่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆก็ได้ ขนาดเราเนี่ยเกิดมาแล้วเรายังต้องใช้เวลาขนาดนี้เลยทุกคนขนาดลูกแบบโตมาแบบโอ้โหโตมาแบบมีหน้าตาที่น่ารักขนาดนี้เลยยังต้องใช้เวลาเลย แล้วก็วิธีการหาความรู้ก็ต้องใช้เวลาเช่นกันเราเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะจ๊ะ